จ้ามื้อนี้มากินข้าวในบ้าน ก็ได้ป่นปลา ในบ้านก็มืดคือกันกับอยู่นาล่ะ ไฟหลอดหนึ่งห่างอันนี้ก็หมกปลา ผักเกษตร ผักเกษตรแก่ปลาป่น ยามมื้อแลงบ่บ่เน้นหนักคักดอก มากินข้าวจ้า ยามมื้อแลงบ่เน้นหนัก เน้นเบาๆ ข้าวกับป่น เอาคือแหงนหน้าขึ้นสูงแท้ จ้า กินข้าวกับป่นปลา กับผักเกษตรเอาไฟคือเหลี่ยมตาแท้ เอาไว้มุมใดมันสิบ่เหลี่ยมตา <laughs> กินข้าวกับป่นปลานะคะ กับผักเกษตรแก่ ในบ้านก็มืด ไฟหลอดหนึ่งห่าง ก็เล็กน้อย อาหารอีสานบ้านเรา ป่นปลากับ หมกปลา เอาว่าบ่กินก็บ่แม่นดอกพี่น้องหิวคือเก่า บ่ต้องได้กิน ตอนนี้กินปลาซะก่อน กินปลามาหลายมื้อแล้วเด้ กินปลากับกินเห็ดขม เห็ดขมก็บ่มีดอกบ่ต้องเอามาฝาก ก็เลยได้มีเห็ดขมกิน หาเก็บก็บ่ได้ดอกเขาเจ้าเอามาฝาก เลยได้กิน จะป่นปลาจ้า ป่น <laughs> ป่นปลาผักเกษตร เกษตรแก่ อาหาร ตามบ้านเฮานี่แหละ ให้เป็นตากินของ ป่นปลากับหมกปลา กินเมนูปลานี่แหละ